สวัสดีครับ เพจจำหน่ายพันธุ์กล้วยสายพันธุ์ท่ายาง ผม Facebook pairoj siripun หรือชื่อเล่นก็อ๊อฟชายนา วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อากาศปลอดโปร่งแต่พายุเข้ามาสองสามวัน ในไร่ก็เปียกแฉะ น้ำขัง แต่ก็ไร่ผมก็มีเหมือง ของชลประทาน เหมืองเหมือง แต่แยกมาจากของ ชลประทานก็ เป็นเหมืองที่น้ำเข้านาคือไร่ผมนี่สามารถระบายน้ำได้ไม่ต้องกลัวเรื่องการท่วม ก็มาดูแปลงกล้วยไข่ กล้วยหอมทอง แล้วกล้วยเล็บมือนางในไร่ อันนี้กล้วยหอมทองบางคนก็บอกว่าอุ้ยได้แค่ห้าหวีนี่ห้าหวีนี่คือว่า ถือว่าได้น้อยจัดผมว่าไม่น้อยนะดูสภาพลูก ดูสังเกตลูกได้เลย หวีหนึ่งก็สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด ก็ อันนี้ห้าหวี คืออันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะก็โอเคมาตรฐานห้าหวีหกหวีนี่มาตรฐาน อ่าบางคนก็คุยว่า แปดถึงเก้าหวีบางทีมันก็เกินไปมัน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 น้อยมากถ้าเป็นกล้วยหอมคาวินิตหรือกล้วยหอมเขียว ผมก็จะไม่ว่าอะไรเลยแต่กล้วยหอมทองนี่ ห้าหกเจ็ดนี่คือมาตรฐาน แปลงไหนได้เจ็ดก็ถือว่าทำกล้วยได้เก่งมากมากเก่งมากจัดเลย ก็ห้าหกเจ็ดนี่จะมาตรฐานห้าหกเจ็ดหวี ขึ้นอยู่กับการบำรุงด้วยดินพื้นที่ดินถ้าดินใหม่ก็โอเค ดินแบบเปิดป่าใหม่ มาปลูกกล้วยหอมนะดินดีระบบน้ำดีโอ้โหเครือใหญ่เครือยาว ลูกยาว ก็น้ำท่วมขังไปหน่อยวันนี้ จริงๆก็ผมไม่ได้พกตะขอมาอันนี้หนึ่งสองสามอันนี้หกหวี ถ้าพกตะขอมาก็ผมจะเฉาะนี่เลย ช่วงใต้หวีสุดท้ายคือบ้านผมจะเรียกตีนเต่า นี่ก็ต้นแก่นตะวันดอกเหลือง กล้วยไข่สายพันธุ์ท่ายางนะไม่ใช่พันธุ์กำแพงไม่ใช่ เกษตรศาสตร์ไม่ใช่อย่างที่บางคนว่าพันธุ์พิษกำแพงกำแพงไม่ใช่นี่พันธุ์ดั้งเดิมเลยก็แม่ผมบอกแล้วว่าตั้งแต่เล็กยันอายุเจ็ดสิบฝ่านี่ก็เป็นพันธุ์เนี้ย ขยายมาดั้งเดิมเลย อันนี้ก็เป็นเต็มที่ละน่าจะขายน่าจะตัดขายได้ละ ก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงด้วยนะ ไม่ใช่ว่าต้นพันธุ์ดีบำรุงไม่ดีมันก็ต้นพันธุ์ดี บำรุงดีมันก็ได้ผลผลิตดีต้องดูสภาวะดินน้ำพื้นที่ท่วมขังไหม ดินเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงน้ำเค็มน้ำจืดน้ำกร่อย อันนี้กล้วยไข่นี่ก็ชอบ ดินทราย ความชื้นก็พอๆกับกล้วยหอมเลยเหมือนกล้วยหอมเลยนี่กล้วยไข่ใส่พันธยางก็ลูกกะ บางทีก็ใหญ่ใหญ่ฟันนี้ก็มีขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยการบำรุง ก็หน่อพันธุ์ก็พอมีตอนนี้ ก็อิงหน่อพันธุ์แหละ ผม ไลฟ์สดหรือว่าลงคลิปเนี่ย ก็แปลงนี้ก็ปลูกผสมผสานก็ทั้งกล้วยหอมกล้วยเล็บมือนาง กล้วยไข่ ก็มีตะไคร้ มาดูเครือนี้ ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเค โลนึงก็สิบบาทก็โอเคส่งให้แม่ค้า สิบสี่สิบห้าแพงๆก็โลยี่สิบถึงสามสิบบาท แพงๆเลยนะน่าแพง ก็ปลูกผสมผสาน มีทั้งพริกขี้นก ก็ตะไคร้เนี่ยหน่อพันธุ์ถ้าส่งเคอรี่ผมก็ประมาณนี้แต่ผมก็จะตัดให้สั้นนี่ครับ ถ้าส่งเคอรี่นะ ถ้าลูกค้าต้องการยาวก็คือว่าก็ต้องสู้ค่าส่ง ค่าส่งของผมก็คิดตามจริงของเคอรี่เลยไม่มีบวกชาร์จค่านอสมมุติว่าอ่ะค่านอกล้วยไข่สิบสองบาท บรรจุได้สิบนอเบอร์ เอ็ม บวกของเคอรี่ก็รวมค่าหลังก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทตามจริงของบริษัทเคอรี่เลย ผมคิดตามจริงเลยของบริษัทเคอรี่ไม่มีชาร์จ ขึ้นอยู่ว่า หน่อใหญ่จำนวนน้ำหนัก ชอบหน่อแบบไหนก็ให้บอกผมก็ต้องสู้ค่าส่ง เพราะค่าส่งผมคิดตามจริง อันนี้กล้วยเล็บมือนางก็หัก จะโดนฝนเมื่อวาน น่าเสียดายลายวีด้วย อ่อน ก็หน่อเล็บมือนางก็มี หน่อละสิบห้าบาท ก็ถ้ามารับที่สวนจะได้หน่อใหญ่ ถ้ามารับที่สวน จะได้หน่อใหญ่อันนี้กล้วยเล็บมือนาง ก็เครือก็โอเคอยู่ ก็ตัดไปมั่งแล้วเลยไม่มีเครือให้ดูอ่ะมีมีมี อันนี้ครับ ก็มียาวคนนี้ก็มี อันนี้กล้วยเล็บมือนาง มีหน่อพันธุ์ แปลงนี้ก็ผสมผสานก็มีกล้วยไข่ก็กล้วยเล็บมือนางแล้วก็กล้วยหักมุกนวล อันนี้ส่วนข้างหน้านี่คือกล้วยงาช้าง กล้วยงาช้างแล้วก็ กล้วยนาคกล้วยนาคแดงแต่ตรงอื่นเขาจะเรียกยังไงผมก็ไม่รู้นะผมก็เรียกกล้วยนาคแดงเนี่ย เขาต้นสูงมากใหญ่ อันนี้กล้วยนาคแดงแล้วก็อันนี้กล้วยงาช้าง เพราะกล้วยงาช้างนี่ชอบที่โล่งนะไม่ชอบที่กึ่งร่ม ก็ผมจะแต่งใบ อย่าให้โล่งให้ แดดส่องเข้าถึง เพราะว่ากล้วยอื่นกล้วยนาคกับกล้วย พวกกล้วยหินคุมอยู่เดี๋ยวจะเปิดทางใบ นี่ก็กล้วยงาช้าง แล้วก็อันนี้กล้วยนมสาวผมก็รอ รอ ชิมผล เขาว่าอร่อยกันผมก็ไม่เคยกินนี่กล้วยนมสาวก็ปลูกไว้อยู่สองต้น เพื่อไว้ขยายหน่อพันธุ์ กล้วยหินนี่ก็ปลูกไว้อยู่สองต้นเหมือนกันกล้วยหินอะ ก็ต้นใหญ่ละกล้วยหินอะ ก็หนอผมก็เอาไปขยายพันธุ์เรื่อยๆอันนี้กล้วยหิน อันนี้กล้วยนมสาวนะ ก็ปลูกกล้วยไข่ปะปนกันไปแล้วก็หอมกะเลียงผมไม่มีหอมเตี้ยนะ นี่ครับหอมกะเลียง ก็ ต้นก็พอๆกับกล้วยหอมเลย ที่แรกนึกว่าจะเตี้ยก็ต้องดูไปก่อนผมเห็นต้นแม่เขาเตี้ย เดี๋ยวผมก็ ขอพันธุ์เขามาปลูกไว้สี่หนอ ก็จะลองชิมว่าเขาว่าหอมอร่อยก็ยังไม่เคยชิม อันนี้กล้วยหอมเตี้ยเอ้ยไม่ใช่กล้วยหอมเตี้ยกล้วยหอมกะเลียง ก็ในไร่ผมไม่มีกล้วยหอมเตี้ยนะผมบอกไว้ก่อนไม่มี ไม่มีเลยอันนี้ผักชีไปเรื่อยปลูกไว้กิน อันนี้น่าจะกล้วยตานีตานีหม้อ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่ง นี่ก็ตอบให้ลูกน้อง นี่ครับอันนี้กล้วยนาคกล้วยนาคแดง ลูกจะคล้ายๆกล้วยไข่แต่จะยาวก็กล้วยนาคแหละผมก็ไม่รู้ว่ากล้วยนาคพันธุ์ไหนนะผมก็เรียกง่ายๆก็กล้วยนาคแดงดีฟ้า อันนี้ก็กล้วยเล็บมือนาง อันนี้กล้วย หอมแคระ นี่ครับอันนี้แทนต้นแม่นอนนี่แหละแต่คือต้นแม่เขาออกเขือแล้ว นี่ครับ ประมาณเลยหัวเข่าผมน้อยโทษทีนะครับก็ประมาณ น่าจะประมาณหกสิบเซนได้ต้นเนี้ย ถึงหัวปีอ่าถึงถึงเครือนะหกสิบเซนได้ โดยประมาณ มีสามต้นที่ออกเครือ อันนี้ก็ประมาณเมตรฟ้าๆอ่ะไม่เกินเมตรยี่สิบ จากดิน ถึงเครือปลายเครือเนี่ย ประมาณเมตรฟ้าเมตรยี่สิบได้ อันนี้กล้วยหอมแคะจริงๆนะ มาดูตัวนี้ลูกก็เป่งละเหมือนกันนี่ก็ คือแม่ผมก็แต่งใบ แต่งใบอันเนี้ยอันนี้ก็ลูกก็โอเคอยู่เนี่ยต้องตัดไปบ่มนะ สุกขาต้นไม่อร่อยผมว่าจะเอาไปเปรี้ยวหน่อยนึงแล้วแต่คนชอบรสชาติแบบไหนแต่ผมว่าไปเปรี้ยวกล้วยหอมแคะ ปลูกประดับบ้านเพื่อความสวยงามสวยแต่นี่คือเขาแต่งใบทิ้ง เขาจะเว้นหนอละเพราะมีเขือ แปลงนี้ก็กล้วยหอมก็ประมาณห้าหกหวีได้ กล้วยหอมทองท่ายาง ก็เป็นบางแปลงบางแปลงก็สวยบางแปลงก็ไม่สวยก็ ขึ้นอยู่กับการบำรุงแต่ละแปลงแต่ละบุคคล อันเนี้ยกล้วยอันนี้กล้วยไข่ท่ายางก็ลูกยาว ยาวฝ่าเมื่อกี้อีกดูอันนี้ยังไม่เต็มที่นะ ประมาณสองนิ้วเกือบสามนิ้วแหละเนี่ยลูกหนึ่งอะ เกือบสามนิ้ว สองนิ้วครึ่งเกือบสามนิ้วเลยเนี่ยสามนิ้วได้ นี่ครับก็ลูกประมาณนี้สายพันธุ์ท่ายางนะครับ ก็หลายเครือ ถือว่าได้เครือแบบนี้ก็โอเค ไม่ได้แหงน ชูขึ้นฟ้านี่ครับ กล้วยไข่สายพันธุ์ท่ายางก็ ผมขายอยู่นอละสิบสองบาท นี่ครับนอพัน มันมือเสือ นี่ครับ ต้องเอามือจับถึงจะวัดรู้ว่าอันนี้ประมาณ สี่ วี ห้า วี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วี ก็ลูกจะประมาณนี้ ก็ยังไม่เต็มที่แต่ตัดขายก็ขายได้แล้ว ประมาณนี้เลย ก็ตัดได้หลายเครือ ก็ ผมก็จะอัปเดตลง YouTube เรื่อยๆเพราะว่า Facebook ได้ข่าวว่ากำลังจะปิด ก็จะอัปเดตเรื่อยๆทั้งกล้วยไข่กล้วยหอมผมกล้วย ที่ผมมี หลักๆก็คือ หนึ่ง กล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้ากับขาวท่ายาง กล้วยไข่ท่ายางกล้วยเล็บมือนางกล้วยหักมุก กล้วยแปรก็กล้วยเสือพาน กล้วยนมสาวกล้วยหิน แบบเนี้ย เป็นต้น กล้วยหอมกะเลียง กล้วยงาช้าง แต่ตอนนี้ก็กล้วยหอมกะเลียงยังไม่มี กล้วยนมสาวยังไม่มีกำลังขยายพันธุ์แล้วก็กล้วยหินก็ยังไม่มี อันนี้ถือว่าเครือโอเค ก็สนใจสอบถามก็เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง ก็ Facebook ผมไม่ต้องกลัว คือ Facebook ผมตัวจริงเลย pairoj siripun ภาษาไทยเพราะเฟซเก่าภาษาอังกฤษโดนแฮ็กแฮ็กไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ต้องกลัวคำว่ามิจฉาชีพไม่ต้องกลัว ถ้าเบอร์โทรตรงกับผม แล้วก็ผมลงในคลิปใน YouTube ลงเพจลง Facebook ไม่ต้องกลัวครับ ส่งจริง บางคนก็กลัวไม่ต้องกลัว ผมรับประกันเลยงั้นผมไม่ลง YouTube ไม่ลง Facebook ไม่ลงเพจหรอก เพราะว่า ไม่ต้องกลัวมีตัวตนจริงแล้วก็เช็คสถานะข้อมูลได้เลยโอเคครับ วันไหนว่างๆก็จะมาอัปเดตคลิปลง YouTube และลง Facebook และลงเพจเรื่อยๆโอเคครับสวัสดีครับ